และคลิปในวันนี้นะครับเราจะมารับหมวกอัศวิน Mystery Helmet กันนะครับ และตัวลายของหมวกอัศวินตัวนี้นะครับมันจะคล้ายๆกับตารางพิกเซลนะครับดูใกล้ๆนะครับเราจะเห็นได้ชัดแบบนี้เลย และตัวหมวกอัศวินชิ้นนี้นะครับมันจะคล้ายๆกับหน้ากากของเหล่าวาคิเล่นั่นเองนะครับทุกคน และไอเทมตัวนี้นะครับเราจะสามารถรับได้จาก map ที่มีชื่อว่า Farmer Simulator นะครับไปดูวิธีการทำกันเลยนะ และในขั้นตอนแรกนะครับวิธีการรับหมวกเนี่ยเราสามารถคลิกได้จากตรงที่ Free Limited ยู จี ซี และการที่เราจะได้รับ Mystery Helmet นะครับเราจะต้องทำ quest ทั้ง สาม ข้อด้วยกัน ในข้อแรกนะครับให้เราทุกคนเนี่ยทำการเก็บพืชผลนะครับจำนวน สองร้อย ชิ้น และข้อที่สองนะครับเราจะต้องสุ่มไข่เนี่ยจำนวน ห้าสิบ ครั้งด้วยกัน และสำหรับข้อสุดท้ายนะครับที่จะยากสุดๆเลยกับการสุ่มไข่ให้ได้ระดับ Legend ทั้งหมด เก้าสิบเก้า ตัว และการเก็บพืชผลต่างๆนะครับเราสามารถทำได้จาก auto farm ตรงนี้ได้เลยนะ ให้ทุกคนเนี่ยกดตรง auto farm ไปเลย แล้วตัวรถของเราเนี่ยจะทำการเก็บเกี่ยวพืชผลไปเรื่อยๆนะครับ และนอกจากการกด auto farm นะครับเพื่อให้เราเก็บพืชผลได้ไวขึ้นเนี่ยเราจะต้องกดตรง auto click ตรงนี้ด้วยนะ และเมื่อเราทำการฟาร์มเสร็จแล้วนะครับให้เอาพืชผลของเราเนี่ยไปขายเพื่อนำเหรียญมาสุ่มไข่นั่นเองครับนี่ครับเราจะได้เงินมาทำการสุ่มไข่แล้ว และเราสามารถสุ่มไข่สัตว์เลี้ยงเนี่ยจากตรงบริเวณนี้ได้เลยนะครับ และการทำ quest นะครับเราจะสามารถสุ่มไข่จากโลกไหนก็ได้นะครับ ให้กด auto ไปเลยทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน และเมื่อทุกคนนะครับทำ quest ทั้ง สาม ข้อจนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรากดที่คำว่าเคลมเพื่อรับไอเทมชิ้นนี้กันนะครับ และในคลิปนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคนขอตัวไปฟาร์มพืชผลก่อนละ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย